ค่ะวันนี้กุ้งก็มีเทคนิคนะคะ ป้องกันเต้านมอักเสบ แล้วก็ท่อน้ำนมอุดตันมาฝากกันนะคะ เพราะว่าคุณแม่ที่มีอาการพวกนี้นะคะ ก็จะมีอาการปวดเต้านม เต้านมเป็นก้อนแข็งขึ้นมา หรือบางทีมีจุดขาวๆที่หัวนม หรือน้ำนมไม่ไหลพุ่งเรามีวิธีป้องกันนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ข้อ1เลยนะคะ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ วันละ 1-2 ลิตร เพราะว่าถ้าดื่มน้ำน้อยไปนี่จะทำให้นมเป็นตะกอนแล้วก็ท่อน้ำนมอุดตันได้ค่ะ ข้อ2นะคะ ไม่ควรใส่เสื้อในคับหรือว่าใส่เสื้อในที่มีโครงลวดนะคะ เพราะจะไปกดท่อน้ำนมทำให้ท่อน้ำนมตันได้ค่ะ ข้อ3นะคะ ปั๊มน้ำนมตามรอบทุก3ชั่วโมงนะคะ ไม่ให้ค้างเต้านะคะ และถ้าลูกดูดไม่เกลี้ยงนะคะ ก็ให้ใช้มือบีบออก หรือว่าใช้เครื่องปั๊มน้ำนมออกให้หมดค่ะ ข้อ4นะคะ ไม่เครียดนะคะทำจิตใจให้สบายน้ำนมจะไหลมากขึ้นค่ะ ข้อ5นะคะ ไม่นอนทับเต้านมข้างใดข้างหนึ่งนานๆนะคะ จะทำให้เป็นก้อนขึ้นมาค่ะ ข้อ6นะคะ ควรระมัดระวังเต้านมของคุณแม่นะคะ ไม่ให้ไปโดนสิ่งของหรือว่าคนกระแทกที่เต้านมแรงๆนะคะ ข้อ7นะคะ ถ้ารู้สึกว่าปวดคัดเต้านมมากนะคะ น้ำนมไม่ค่อยไหลให้ใช้วิธีใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นจัดๆเลยนะคะ ประคบอุ่นนะคะ แล้วก็นวดคลึงให้นุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยบีบน้ำนมออกนะคะ ข้อ8เลยนะคะ อันนี้อาจจะต้องให้คุณแม่นะคะ ลดพวกของหวานๆมันๆทอดๆนะคะ หรือว่าขนมปังครีมมันเนยนะคะ พวกนี้จะทำให้ท่อน้ำนมคุณแม่อุดตันได้ค่ะ ข้อ9นะคะ สามารถทานอาหารที่มีเลซิตินธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น ถั่วเหลือง ไข่แดง จมูกข้าว เนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งสามารถช่วยลดความหนืดของน้ำนมได้ แล้วก็ป้องกันและรักษาท่อน้ำนมอุดตันได้ค่ะ แต่ถ้าหากคุณแม่บอกว่าไม่มีเวลาที่จะหาเลซิตินธรรมชาติมาทานนะคะ กุ้งก็มีตัวช่วยนะคะ กุ้งก็แนะนำเป็น jessie mind นะคะ ซึ่งก็จะมีเลซิตินนะคะใน 1 แคปซูลถึง 250 มิลลิกรัม ทานง่ายๆนะคะ ครั้งละ 2 แคปซูลนะคะ หลังอาหารจะเป็นเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ ซึ่งหากคุณแม่ปฏิบัติตามเทคนิคที่กุ้งแจ้งไปนะคะ ร่วมกับทาน jessie mind ด้วยนะคะ กุ้งเชื่อว่าคุณแม่จะไม่มีปัญหาท่อน้ำนมอุดตัน แถมยังทานอาหารอร่อยๆได้ด้วย เพราะมีตัวช่วยดีๆ คือ jessie mind ป้องกันท่อน้ำนมอุดตันค่ะ ค่ะสำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องนมแม่หรือว่าท่อน้ำนมอุดตันนะคะ ก็สามารถทักมาถามพยาบาลกุ้ง หรือที่เพจพยาบาลกุ้งก็ได้นะคะ